สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะช่องเสกฟู้ดก็จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมขนุนสาคูนึ่งคลุกมะพร้าวค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ รสชาติหอมหวานมันค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ วันนี้นะคะแอดก็ใช้ขนุนสุกหั่นเต๋านะคะ อยู่ที่ สองร้อย กรัมค่ะ เราก็นำมาใส่โถปั่นได้เลยนะคะ เราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ และตามด้วยหัวกะทิอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำไปปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ เราก็จะมีสาคูเม็ดเล็กนะคะ อยู่ที่ แปดสิบ กรัม ทำการล้างผ่านน้ำหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็พักทิ้งไว้ให้สาคูอิ่มน้ำนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการผสมแป้งค่ะ เราใช้แป้งข้าวเจ้าอยู่ที่ หกสิบ กรัม แป้งมัน ห้าสิบ กรัม และแป้งเท้ายายม่อม ห้าสิบ กรัมค่ะ น้ำตาลทราย แปดสิบ กรัม แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ อยู่ที่ ห้าสิบ กรัมค่ะ เกลือป่นครึ่งช้อนชา ผสมทุกอย่างนะคะ ให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็จะนำขนุนที่เราปั่นแล้วนะคะ เทใส่ลงไปค่ะ ค่อยๆทยอยใส่ลงไปนะคะ นวดแป้งให้เข้ากันก่อนค่ะ แล้วก็เทส่วนที่เหลือให้หมดค่ะ เมื่อแป้งนะคะละลายเข้ากันได้ดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็เทขนุนปั่นนะคะ ลงไปอีกค่ะ ใส่ให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ผสมให้เข้ากัน เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำสาคูนะคะ ที่เราพักไว้ค่ะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการต้มน้ำให้เดือดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำขนมของเรานะคะ ลงไปนึ่งได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เทขนมของเรานะคะ ใส่ในถาดไว้ค่ะ ถาดที่แอดใช้นะคะ ขนาดอยู่ที่ เจ็ดคูณเก้า นิ้วค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็นำไปนึ่งได้เลยค่ะ เราจะนึ่งด้วยไฟแรงนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นมะพร้าวทึนทึกนะคะ ขูด แล้วก็จะผสมเกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ มะพร้าวทึนทึกที่เราใช้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ แล้วก็เกลือป่นอยู่ที่เศษหนึ่งส่วนแปดช้อนชาค่ะ นำไปนึ่งให้ร้อนประมาณ ห้า นาทีนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ขนมของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะใช้ไม้ปลายแหลมนะคะ จิ้มลงไป ถ้าไม่มีแป้งติดมาก็แสดงว่าขนมของเราสุกแล้ว พักขนมของเรานะคะ ให้เย็นสนิทก่อน เดี๋ยวค่อยนำมาทานกันค่ะ ตอนนี้นะคะ ขนมขนุนสาคูนึ่งของเราค่ะ ก็เย็นสนิทแล้ว เดี๋ยวเราก็แกะออกจากถาดนะคะ แล้วก็นำไปหั่นเป็นชิ้นนะคะ คลุกกับมะพร้าวทึนทึกค่ะ เราก็จะแกะออกมาจากถาดได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมาหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ ขนาดเล็กก็ขนาดใหญ่ตามชอบนะคะ เราจะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็นำขนมของเรามาคลุกกับมะพร้าวทึนทึกที่เราขูดผสมเกลือลงไปนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำไปใส่จานแล้วก็ไปเสิร์ฟกันเลยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมขนุนสาคูนึ่งคลุกมะพร้าวค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูค่ะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่องเสกฟู้ดด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ